สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ วันนี้นะครับก๊อฟได้ขับรถ Ranger Raptor เนาะมาส่งลูกค้านะครับอ่ะ วันนี้นะครับคลิปนี้ไม่ได้มาขายรถหรืออะไรนะครับ จะมาสาธิตการใช้ตัวเอ่อ Paddle Shift นะครับอ่าเราจะมาสาธิตตัวการใช้ Paddle Shift กัน Paddle Shift เนี่ยจะมีอยู่ใน Ranger Raptor นะครับ ทั้งเบนซินทั้งดีเซล มีแค่ สอง รุ่นนี้นะนะครับ ถ้ารุ่นอื่นอยากจะเปลี่ยนพวงมาลัยอย่างนี้ได้ไหมได้นะครับ ก็ต้องบอกแจ้งก่อนว่าสมัยนี้ทำได้นะครับ แต่มันจะไม่ได้ทำโดย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ศูนย์น่ะ นะครับอ่าไม่ได้ทำโดยช่างศูนย์น่ะนะครับ ก็จะมีเอ่อซัพพลายเออร์ที่เป็นร้านแต่งนะครับ เขาก็จะเบิกเนี่ยพวงมาลัยแท้มานะครับ แล้วก็เอามาทำให้นะครับ ก็ทำกันไปหลายคันนะครับ ใช้งานกันก็ปกตินะครับ แต่ก็แจ้งไว้ก่อนนะเผื่อใครเอาไปติดนะครับ อ่ะ มาเรามาดูกัน เราเอาหน้าจอที่มันง่ายๆแล้วกันเนาะ แบบเบส basic มา นี่ เห็นไหมเอ่ย Paddle Shift นะครับ ก็จะอยู่เป็นเกียร์นะครับ ที่อยู่ตรงหลังพวงมาลัยนะครับ ตรงมือซ้ายผมเนาะนะครับ ฝั่งซ้ายคือลบนะครับ คือ change เกียร์ลงนะครับ ฝั่งขวาคือบวกนะครับ คือบวกเกียร์เพิ่มขึ้น วิธีการใช้คือ ดึงเข้าหาตัวนะครับ ไม่ใช่ดันออกนะ ตบเข้านะครับ เหมือนตอนเรากระพริบไฟสูงอะนะครับ ตบเข้าหาตัว นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มันจะมีระบบกันไว้ให้แล้วนะ ถ้าเกิดเราเบรกปุ๊บ เนี่ย เกียร์มันก็จะ change ลงให้นะครับ มันก็จะ change ลงให้จาก แปดเจ็ดหกห้า ถามว่าได้ไหมได้นะครับ เขาก็มีระบบการกันไว้ให้อยู่แล้วนะ หรือถ้าเกิดเราจะ change เกียร์เพื่อเปลี่ยนในจังหวะเร่งแซงเองได้ไหมได้ ถ้า มันเข้าไม่ได้ เกียร์มันก็จะกระพริบอยู่เลขนั้นนะครับ บวกก็เช่นกันนะครับ ตอนเราบวก ถ้าเข้าได้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนจากเกียร์เจ็ดเป็นเกียร์แปด จากเกียร์แปดเป็นเกียร์เก้านะครับ แต่ถ้าเกิดเข้าไม่ได้ ความเร็วไม่ถึง เกียร์ก็จะกระพริบนะครับ เขามีแจ้งไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็สามารถตั้งนะครับ เรื่องของเอ่อรอบการเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับ ก็เข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้ นะ เข้ามาที่ตั้งค่าตรงนี้นะครับ อ่ากดเข้ามาปุ๊บ เข้ามาที่คำว่าตั้งค่า นะครับ ได้เห็นไหมครับ ไฟ เปลี่ยนเกียร์นะครับ เนี่ยเปิดใช้งานนะครับ รอบเปลี่ยนเกียร์นะครับนี่เราตั้งไว้เท่าไหร่ก็ได้ ผมตั้งไว้ สี่พันสี่ร้อย นะครับ ผมตั้งไว้ สี่พันสี่ร้อย ก็คือ อ่ะก็แล้วแต่คนตั้ง อันนี้ก็ตั้งให้ลูกค้าก็สุดเท่าที่เขาให้ตั้งนะครับ เห็นไหมอ่ะ นะครับเนี่ยก็สุดที่เขาให้ตั้งนะครับ จะตั้งเท่าไหร่นะครับ ก็มาตั้งเอาเนาะ นี่ตั้งได้นะครับ มันมีสถานะไฟเปลี่ยนเกียร์ด้วยนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับว่าเข้าเกียร์แล้วก็ใช้งานยังไงนะครับพวกนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า นะครับมาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้าเห็นไหมนี่เกียร์สั้นๆน่ารักอย่างนี้นะครับเรากดที่ตัว M ด้านข้าง นะครับกดที่ตัว M ด้านข้างเนาะอ่าเห็นหน้าจอไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกก่อนเนาะ นะครับอ่าตอนเรากดที่เดิมเนี่ยไฟเกียร์จะอยู่ที่เกียร์ D เห็นไหมตอนเรากดตัว M ปุ๊บ อ่ามันก็จะเปลี่ยนเป็นตัว M แล้วก็มีเลขตอนนี้อยู่ที่เกียร์เก้าครับ นี่อยู่ที่เกียร์เก้าความเร็วหนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรนะนี่ความเร็วหนึ่งร้อยเก้ากิโลเมตรถ้าผมอยากเปลี่ยนเกียร์สิบ ผมก็มือนี่เลยครับมือขวาดึงเข้าเห็นไหมครับก็เข้าเกียร์สิบแล้ว เนาะหรือจะเหยียบลากเพื่อเปลี่ยนเกียร์ก็ได้ นะครับก็ดึงเข้าหาตัวก็เป็นเกียร์สิบแล้วนะครับอ่า ตอนเบรก นะครับเดี๋ยวดูให้ความเร็วตกเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นไหมครับเกียร์มันก็เปลี่ยนลงมาเกียร์เก้า ให้ด้วยตัวเองแล้วนะครับเพราะว่ารอบการใช้เกียร์มันไม่ถึงที่เขาตั้งเอาไว้นะครับเขาก็มีระบบ safety อยู่แล้วนะอ่ะถ้าผมเหยียบอยู่ผมอยาก change แซงผมดึงเข้าเหลือเกียร์แปด เห็นไหมครับ อ่านะครับผมแซงเสร็จผมกดเกียร์เก้า นะครับอ่ะอย่างนั้นมันก็จะขับสนุกขึ้นนะครับใช้งานได้หลากหลายขึ้นคืออะไรจังหวะเร่งแซงนะครับเราก็เปลี่ยนได้ด้วยตัวเราเองนะครับอ่าหรือเอาไปขับขึ้นเขานะครับเราก็เล่นเกียร์ได้ด้วยตัวเราเองนะครับอ่าก็ใช้งานได้หลากหลายแล้วก็จะขับแบบให้ประหยัดน้ำมันก็ได้นะนะครับบางคนก็สามารถที่จะเนี่ยครับเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเองนะครับพันกว่ารอบก็กดเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไม่ได้เขาก็เข้าไม่ได้แต่ถ้าเริ่มนะครับรอบกับความเร็วที่เขาเปลี่ยนเกียร์ได้เราก็เปลี่ยนเกียร์ได้นะครับใช้งานได้หลากหลายขึ้นนะครับขับสนุกขึ้นเนาะนะครับสำหรับตัว Paddle Shift อันนี้ก็ก็มาสาธิตให้ดูนะครับอาจจะไม่ได้ขับแบบโหลากรอบให้เห็นเนาะที่มันขึ้นเรื่องของตัว ไฟเกียร์นะครับเพราะว่า อันนี้เป็นรถลูกค้านะครับเราก็มาสาธิตให้ดูนะครับถึงวิธีการใช้นะฮะเผื่อท่านใดสนใจ นะครับที่จะแบบเอ้ย พี่จะเทียบระหว่าง Raptor Diesel สมมุตินะครับกับ Stormtrak พี่จำเป็นไหมเอ้ยตัวนี้มี Paddle Shift อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีอาจจะไม่ค่อยได้เห็นรีวิวนะครับในการใช้งานในการมาขับจริงนะครับผมก็ทำรีวิวไว้ให้ดูนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆท่านก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดอยากให้ก๊อฟทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการใช้ตรงไหนนะครับก็พิมพ์มาได้เลยนะครับถ้าทำให้ได้นะครับสะดวกก๊อฟทำให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ยังไงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ